บางทีก็มีชกต่อยกันแย่งหมอนวดด้วยนะจนคนในหมู่บ้านน่ะเรียกสองคนนั้นว่าไอ้หน้าหี
มึงอยากให้กูพูดถึงเรื่องอุดรนะมึง
มึงทำบ้าอะไรเนี่ยตบหน้ากูทำไม
กูจะหาที่ต้องถามมึงมึงทำบ้าอะไรเนี่ยกูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ก็เออดิกลางวันแสกๆจะฝันได้ไงวะ
แล้วมึงจูงมือน้องเขาทำไมวะ
อ๋อ แฟนกูเองอะ
ฮะ แฟนมึง ไม่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ใหญ่เพราะมันหาแฟนไม่ได้มันหาแฟนได้ไงวะกลางวันแสกๆแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หน้าตาส้นตีนอย่างมันหาแฟนได้ไม่ได้ไม่เชื่อไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้
เขาทำอะไรของเขาอ่ะนี่เขาจะไม่กัดเราใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยพี่มาหลบอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่กลัวมันกัดเลยดิ ไม่
มึงเลิกรีบกับน้องเขาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย <laughs> มึงไม่ต้องมาขำเลยกูบอกให้มึงรีบเลิกกับน้องเขาเดี๋ยวนี้
ทำไมกูต้องเลิกด้วยวะเบนซ์อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะเว้ยแล้วกว่าจะได้แฟนที่เป็นอดีตเด็กดิ้งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะเว้ยเบนซ์เป็นความฝันของกูเลยนะเว้ย
นี่ไอ้น้องสาวคนสวย พี่จะบอกอะไรให้มึงนะเอ้ยพี่จะบอกอะไรให้น้องนะ คบกับหน้าตาอย่างมันอ่ะสู้คบกับหน้าตาอย่างพี่ไม่ดีกว่าเลยน้องดูหน้าตาอย่างมันสิโอ้โหหน้าอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนหน้าอย่างกับโอ้โหหมอปลาคางดำแล้วก็หน้าอะไรก็รู้หน้าบึนปากบึนปานฮะปากเหม็นโอ้โห ดูหน้าตาโอ้ตัวก็เตี้ยด้วยนะแค่นี้ถามหน่อยดิพี่ชอบไหมชอบไหมอย่างนี้ชอบเหรอฮะหน้าตาอย่างเงี้ยโอ้โหไม่มีอะไรเลยอุปลักษณ์มากเลยโอ้โหดูสิอุกกาบาตยังดีกว่าเยอะเลยนะดูโอ้โหดูฟันปลาโทโรเนี่ยทีแรกนึกว่าข้าวโพดนะเมื่อกี้โอ้โหยิ้มมาดิโอ้โหข้าวโพดห่างเงี้ยโอ้โหน้องถามจริงคนแบบนี้ใช่สเปคเหรอน้องโอ้น้องนี่ถ้าชอบคนอย่างนี้นี่ถือว่าไม่ได้เลยนะคือ อุกกาบาตมากจริงๆนะโอ้ทุเรศตัว
จอกปากพูดได้ไงวะ
นะชอบคนอย่างนี้เหรอน้องถามจริง
ให้คบกับพี่อะเหรอ ไม่ดีกว่าค่ะพอดีว่าไม่ชอบตัวเงินตัวทอง
ฮะ
ฮะแลบลิ้นดิ <laughs> เขากำลังบอกว่าหน้ามึงเหมือนหน้าเหี้ยไอ้
นี่ ได้ มึงทำอย่างนี้ใช่ไหมได้ งั้นมึงอย่ามาโทษกูแล้วกันนะมึงอย่ามาโทษกูนะ
ทำเหี้ยอะไรของมึงอีกเนี่ย
กูกำลังแย่งน้องเขาจากมึงไงแค่นี้มึงก็ไม่รู้อะไร
สมองมันไปหมดแล้วนี่น้องซีน เมื่อก่อนน่ะมันก็เป็นคนดีมีความสามารถมีสติมีสตังค์นะแต่พอลูกเมียหอบลูกสองคนทิ้งไปคนหนึ่งชื่อบีน่าคนหนึ่งชื่อแบกัสหอบกลับไปที่สุโขทัยหมดเลยหลังจากนั้นน่ะซึมเศร้าจนไปติดหมอนวดอะดิไปกับไอ้คนหนึ่งชื่อเสอะไรเนี่ยแหละ ไปกันทุกวัน
เอามอเตอร์ไซค์เขามาไม่พอมึงยังพาดพิงถึงเขาอีกเหรอ
ไปกันทุกวันติดงอมแงมบางทีก็มีชกต่อยกันแย่งหมอนวดด้วยนะจนคนในหมู่บ้านน่ะเรียกสองคนนั้นว่าไอ้หน้าหีมาก
มึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมได้ มึงอยากให้กูพูดถึงเรื่องอุดรนะ มึงกับพี่เสก็เหมือนกันมึงก็ไปกับมันแหละ
แต่เขาอะตอนหลังอะดีขึ้นมาหน่อยนึง
ไม่จะเถียงอ่ะ เอองั้นกูไม่เล่าต่อละ กูดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหมเออมึงบอกลูกเมียกูด้วยนะเอากูไม่ใช่คนอย่างนั้นคนอื่นจะเข้าใจผิดกันหมดแล้วเนี่ยมันชอบพาดพิง โอเค
งั้นแสดงว่าไอ้เรื่องที่พี่พูดกันเรื่องหมอนวดอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่มุกตลกแต่มันเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
แรกๆก็เป็นมุกแหละแต่พอคนดูถามเขาเยอะๆเนี่ยมันก็เลยได้ คิดวิธีออกไงก็เลยหาเรื่องไปเที่ยวหมอนวดบอกเมียว่าอ๋อมันคือคอนเทนต์นู่นนี่นั่นที่จริงอ่ะไปทุกวันล่าสุดก็เห็นไม่ใจมัน3 งวดแล้วสิ่งที่มันพูดอ่ะไม่จริงหรอกมันสร้างเรื่องที่จะเอาคืนแต่ที่ผมพูดอ่ะเรื่องจริง ไปเถอะไป
มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอมึงเอาความดีเข้าตัวแล้วเอาความเสียมาใส่กูเนี่ยคนอย่างมึงเนี่ยชั่วยันเงานะ ไม่มีวันเจริญหรอกไม่ได้แฟนหรอกคนอย่างมึงอ่ะอย่างน้อยก็เดี๋ยวก็โดนแฟนทิ้งอ่ะเฮ้ย ไงดีวะเนี่ย ชีวิตกู นี่ชีวิตกูถูกสาปมาเพื่อให้อยู่โสดตลอดไปแบบนี้หรือไงวะ เฮ้ยอย่างนี้มาสมควรตาย ตายซะดีกว่าอยู่เฮ้ย ไอ้